เบื้องลึกพีระพันธุ์ DNA บิ๊กตู่สู้เพื่อชาติ ประกาศรบนายทุนพรรคกู้รวมไทยสร้างชาติ ไม่ยอมรัฐบาลอิง เอื้อนายทุนพลังงานเอาเปรียบประชาชน จากที่มีการรายงานค่ะถึงความขัดแย้งระหว่างนายพีระพันธุ์ที่ก็มีการสั่งชะลอนะคะการประมูลซื้อไฟสะอาด ขณะที่นายกพาทองธารต้องการที่จะให้เดินหน้าท่ามกลางการแตกร้าวภายในของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่หัวหน้าพรรคมีการประกาศปลดแอกจากนายทุนพรรคทั้งนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะได้มีการนำเสนอไปเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 มีการรายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาล ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.ซึ่งก็มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้มีการยกเลิกการแถลงข่าวผลการประชุมจากเดิม ที่มีการกำหนดแถลงผลการประชุมทุกครั้งแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลกล่าวว่าก่อนเปิดการประชุมนายกได้มีการพูดถึงการพิจารณาในเรื่องของการเปิดรับซื้อไฟสะอาดรวมถึงโครงการนำร่องการซื้อขายไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนในรูปแบบการทำสัญญาซื้อขายพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรงจำนวน 2,000 เมกะวัตต์ซึ่งขณะนี้นายพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้มีการสั่งระงับโครงการรับซื้อไฟสะอาดเฟส 2 ไว้ตอนนี้นายพีระพันธุ์ได้มีการสั่งให้ชะลอการดำเนินโครงการในหลายโครงการโดยเฉพาะการยุติกระบวนการสรรหาคณะกรรมการบริหารสำนักงานกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.รวมถึงโครงการสำคัญของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ซึ่งก็ดูเหมือนค่ะจะเป็นการขัดแย้งกับเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่ต้องการจะให้มีการเพิ่มสัดส่วนพลังงานสะอาดนั่นก็คือร่องรอยแรกค่ะที่เกิดขึ้นซึ่งทีมข่าว The Critics ค่ะชี้ให้เห็นว่าเกิดขึ้นระหว่างนายพีระพันธุ์กับนายกแพทองธารกับเรื่องของการซื้อไฟสะอาดหากถามว่าทำไมนายพีระพันธุ์สั่งชะลอไว้ก่อนซึ่งเจ้าตัวได้มีการชี้แจงเอาไว้เกี่ยวกับผู้ประมูลโดยก็เป็นกลุ่มทุนพลังงานเอกชนที่โยงใยไปถึงผู้ชนะการประมูลไปแล้วในเฟสที่ 1ความตั้งใจของนายพีระพันธุ์ก็คือต้องการที่จะเปิดโอกาสให้นายทุนอื่นๆได้มีการเข้ามาบริหารจัดการในเฟส 2 บ้างพร้อมกับมีการยืนยันไม่มีการล็อกสเปคบริษัทเอกชนที่เข้ามาอย่างไรก็ตามค่ะความต้องการของอีกฝ่ายนั่นก็คือนายกพาทองธารว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องมีการให้เดินหน้าเพราะต้องไม่ลืมว่าบริษัทเอกชนที่เข้ามาล้วนเป็นยักษ์ใหญ่เงินทุนมหาศาลซึ่งก็มีนายทุนด้านพลังงานเพียงไม่กี่รายที่สามารถทำได้ และตอนนี้ก็พอจะทราบกันอยู่แล้วว่ามีรายใดบ้างที่มีศักยภาพคำถามก็คือนายกแพทองธารผู้มีสถานะเป็นบุตรสาวของนายทักษิณชินวัตรต้องการเอาใจใครหรือไม่และต้องไม่ลืมนะคะว่าตัวพ่อนั้นก็สนิทสนมค่ะกับบรรดานายทุนพลังงานถึงขั้นไหน นี่เองค่ะทีมข่าว The Critics อยากจะพาทุกท่านนะคะไปร่วมพิจารณาถึงความเคลื่อนไหวในพรรครวมไทยสร้างชาติที่ก็ปรากฏร่องรอยค่ะความแตกร้าวภายในที่ตอนนี้ค่ะก็มีการแบ่งออกเป็น2กลุ่มฟากหนึ่งค่ะก็คือยืนข้างนายพีระพันธุ์หัวหน้าพรรคที่ต้องการจะล้างบางอย่างในเรื่องของไฟฟ้าและพลังงานเพื่อขจัดการผูกมัดจากนายทุนโดยหวังที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ได้มีการใช้ไฟฟ้าที่ราคาถูกลงหรือว่ามีโอกาสค่ะเข้าถึงการเป็นเจ้าของกิจการเหล่านี้เล็กๆน้อยๆไม่ถูกผูกขาดฉกชิงไปอยู่ในมือของนายทุนทั้งหมดขณะที่คนในรวมไทยสร้างชาติอีกกลุ่มค่ะก็มีการยืนอยู่เคียงข้างนายทุนพรรคซึ่งก็มีเงินมากมายมหาศาลในการขับเคลื่อนทางการเมืองช่วยให้ทำงานด้านการเมืองไหลลื่นไม่ติดขัดแต่ผลประโยชน์ค่ะจะตกอยู่กับใครนั้นสังคมคนไทยต้องร่วมกันพิจารณาว่าคนประเภทนี้จะเลือกใครระหว่างผลประโยชน์ตัวเองกับชาวบ้านสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะว่ากันว่าหลังจากนี้มีโอกาสที่พรรคแตกในการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปท่ามกลางเสียงเล่าลือนะคะถึงการกวาดต้อนสสจำนวนหนึ่งไปอยู่กับพรรคใหม่ขณะที่กระแสผู้ยิ่งใหญ่ที่กลับมาค่ะก็ต้องการที่จะสลายพรรค DNA ของลุงตู่ให้ย่อยยับให้สูญสิ้นในทางการเมืองในขณะที่บุคคลค่ะที่รับ DNA จากลุงตู่อย่างนายพีระพันธุ์ก็กำลังต่อสู้อย่างหนักหน่วงทั้งภายในพรรคและภายนอกพรรคโดยมีเป้าประสงค์ค่ะเดินตามรอย DNA นั่นก็คือสู้เพื่อชาติล่าสุดค่ะวันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 แนวร่วมคนสำคัญของขบวนการรักลุงตู่อย่างนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้มีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะในรูปแบบของจดหมายเปิดผนึกถึงนายพีระพันธุ์ว่าก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณท่านรองนายกพีระพันธุ์ได้เห็นความตั้งใจของท่านที่พยายามลุยพยายามตรึงราคาพลังงานพยายามปรับโครงสร้างราคาพลังงานสุดท้ายพยายามลดราคาค่าไฟแม้จะน้อยไปนิดแต่ก็ได้เห็นความตั้งใจอยากให้กำลังใจและขอให้พยายามต่อไปอยากเสนอให้ท่านรองนายกปรับแก้กฎหมายกฟผ.ปลดโซ่ตรวนให้กฟผ.อย่ามัดมือมัดเท้ากฟผ.ให้กฟผ.มีอำนาจหน้าที่ในการติดต่อสั่งซื้อนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติโดยตรงจากต่างประเทศซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าไม่ต้องสั่งผ่านตัวกลางจะทำให้ต้นทุนการผลิตถูกลงและมั่นใจว่ากฟผ.มีความสามารถมากพอในการบริหารจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองได้รวมถึงการประสานงานกับต่างประเทศโดยตรงเพื่อผลิต Green Energy ซึ่งกฟผ.มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญเพื่อจำหน่ายได้เองหากโซ่ตรวนที่มัดมือมัดเท้ากฟผ.ถูกปลดออกเชื่อมั่นว่าราคาไฟฟ้าจะลดลงอย่างแน่นอนอย่าลืมว่ากฟผ.คือรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่มีประสิทธิภาพมีเครื่องมือของรัฐในการรับใช้ประชาชน